โอ้อยู่บ้านแสนจะเบื่อหน่าย ของเล่นเยอะแยะ แต่ก็ไม่มีอะไรสนุกสักอันเลย อันนี้ก็เบื่อแล้ว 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 อันนี้ก็เบื่อหมดแล้วเนี่ย เบื่อ เบื่อ บ้านสะอาดนักใช่ไหมโยนให้มันเลอะซะเลย เฮ้ยอียะ โยนไปเลย โยนไป เลย
โอ๊ยเฌอแตมนี่มันอะไรเนี่ยทำไมโยนข้าวของเละเทะบ้านขนาดนี้ แล้วของเล่นด้วยทำไมไม่เก็บดีๆแม่เก็บบ้านไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ๊ยก็จะทำเบื่อค่ะแม่ และอันนี้มันก็ไม่เห็นจะรกขนาดไหนเลย เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นจะรกเลยเนี่ย
ไม่รกอะไรเนี่ยมันรกมากเฌอแตมเก็บให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเอาไปไว้ที่ตุ๊กตาก็ไปไว้อีกที่หนึ่งของเล่นก็ไปเก็บให้มันเข้าที่เดี๋ยวนี้
กระเป๋าเฌอแตมก็ต้องเอาไปโรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยค่ะแม่ และหมอนเชลก็กำลังเล่นอยู่เนี่ย แล้วของเล่นอันนู้นอันนู้นอันนู้นเดี๋ยวเชลก็จะเล่นค่ะแม่
แม่ไม่สนใจเฌอแตมเก็บเลยเราจะใช้ตอนไหนจะเล่นตอนไหนค่อยหยิบออกมาแค่ทีละหนึ่งอย่าง
โอ้โหไม่เอาค่ะแม่เฌอแตมขี้เกียจ
เฌอแตมหลายทีแล้วนะครั้งนี้แม่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดจะได้เข็ด
เก็บของเล่นเก็บไปทำไมเดี๋ยวก็จะเล่นอีกน่าเบื่อจะได้ ตอนนี้เล่น iPad ก่อนดีกว่า
ไม่เก็บใช่ไหม เดี๋ยวต้องมาเจอแม่ ไม้นี้ได้ร้องไห้แน่กระเป๋าใบโปรดมา ขายมันให้หมด มีของเยอะแยะรกบ้านไม่รู้จักดูแลรักษาเนี่ยนี่อะไรเนี่ยฮะตุ๊กตาน้องน่ารักหัวโตๆเนี่ยฮะ2 ตัว 3 ตัวมีทำไมเยอะแยะมีแล้วไม่เก็บให้ดีแม่จะขายตัวละ20 บาทพอ20 บาทขายไปเลยใครเหมา3 ตัวเอาไปเลย50 บาท นี่มีอะไรอีกตู้เสื้อผ้าพกพาไปดูซิมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง โห เสื้อผ้ากระเป๋า ร่มหวีครบเซ็ตสุดๆตอนซื้อนะอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้อยากได้ชุดนอนอยากได้ชุดกิโมโนอยากได้ชุดแต่งงานอยากได้ชุดเจ้าหญิงซื้อมาจนล้นตู้ตุ๊กตาเนี่ยไม่สนใจ ขายเท่าไหร่ดีนะ ได้ตู้นี้ไป1 ตู้ได้ตุ๊กตาไปนั้นเล่นสนุกเลยทั้งตู้นี่100 บาทพอ เอาไหมคะแค่นี้100 บาท ซื้อไป1 ตู้บวกตุ๊กตา3 ตัว150 บาทเป็นใครก็ต้องซื้อใช่ไหม นี่อีกนี่อีก ของตั้งแต่เด็กจะทิ้งไม่ยอมให้ทิ้ง บ้านตุ๊กตาพกพาแบบเป็นเป้สะพายหลัง ไม่เอี่ยมกิ้งค่ะทุกคนนี่เปิดมาเฟอร์นิเจอร์ครบ เด็กๆพกพาไปเล่นได้ อันนี้แม่ขาย80 บาทพอโอ้ยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่จ้า80นี่รถพยาบาลน่ารักฟุ้งฟิ้งสุดๆเป็นยูนิคอร์นวิ่งได้ ปีนหมุนได้นี่หมุนพลายได้ซื้อให้มาตอน7 ขวบอันนี้รักมากชอบเล่นมากแต่ไม่เก็บของเล่นแม่ก็ขายค่ะนี่โห สุดยอดรักษาได้เอ็กซเรย์ได้เอามันเล่นกับน้องตุ๊กตาพวกนี้ก็ได้ เท่าไหร่ดีนะ อันนี้ขายไป90 บาทละกัน ใครอยากได้มาเหมาบอกเลยนะคะเอาไปให้หมดเลย เรียบร้อยอันนี้ซื้อจากดิสนีย์แลนด์หอบหิ้วกลับมาเมืองไทย อันนี้เป็นของ import นะคะของนอกเป็นเซตแต่งตัวตุ๊กตาแอเรียลนะเจ้าหญิงนางเงือกนะคะเซตที่มีชุดแต่งงานด้วยเซตนี้นะมีทั้งชุดปาร์ตี้ชุดแต่งงานชุดนางเงือกนะแถมหอบหิ้วมาไกลนะอันนี้แม่ขาย200 บาทเลย อันนี้เฌอแตมห่วงมากเพื่อนมาก็ไม่ให้เล่นนะอันนี้ห่วงแต่ไม่เก็บให้ดีแม่ขายหมดค่ะชุดครัวนี่ที่บ้านมีครัวตั้งไม่รู้กี่ชุดเล่นไม่ครบสักชุด แม่ทยอยขายออกให้หมดเลยอันนี้เป็นครัวแบบเป็นเคาน์เตอร์7-Eleven เลยทั้งเซ็ตนี้แม่ขาย100 บาทพร้อมของเล่นประกอบทั้งหมดถูกมันได้ฟรีนี่เหมือนได้ฟรีไม่เหมือนได้ฟรีล่ะแม่แถมรถเข็นแถมรถเข็นด้วยนี่ แถมอุปกรณ์ทุกอย่างเลย คิดเงินได้ด้วยใส่เข้าไป เอาไปให้หมดค่ะเข็นกลับบ้านไปเลยใครซื้อจะได้เข็นง่ายๆหมดนี่100 เดียวเท่านั้นแปะราคาเสร็จถ่ายรูปโพสต์ขายออนไลน์เลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันใจ100นี่ ตัวละ20 90 200เซตนี้100กดโพสต์ขายไปเลยต้องขายดีแน่ๆนี่เอ๊ะนอกจากโพสต์แล้วเราไปตั้งขายหน้าบ้านเลยดีกว่าจะได้เร็วๆเปิดร้านที่หน้าบ้านเรานี่แหละจัดร้านให้สวยเลยเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อ นี่โชว์กันให้ชัดๆพี่เขียว แปะป้ายใหญ่ๆไปเลยขาย ทีนี้ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะซื้อแน่นอน
โอ้ยไหนวันนี้ลองเข้า Shopee ช้อปปิ้งหน่อยดีกว่า มีของอะไรขายมั่งนะ เอ๊ะอันนี้เรามีแล้วไม่ซื้อหรอก อันนี้ก็มีแล้วไม่ซื้อหรอก อันนี้เราก็มีแล้ว เอ๊ะทำไมหน้าตาเหมือนของเล่นของเราชะมัดเลยเนี่ย อันนี้ก็มีแล้วฮะชิ้นนี้เหมือนของเล่นของเราเลยนี่นะ นี่มันของเล่นของเรานี่ แม่ค่ะแม่ค่ะมีคนขายของเล่นของเราค่ะ ฮะทำไมบ้านเราโล่งแล้วของเล่นของเราหายไปไหนหมด ของเล่นหายไปไหนของเล่นหายไปไหน
ขายค่ะขายขายค่ะขายขายของเล่นลูกหมดเลยค่ะลูกเล่นแล้วไม่ยอมเก็บรกบ้านขายค่ะขายขายถูกๆซื้อไปคุ้มแน่นอนคุ้มเหมือนได้ฟรีเลยค่ะ
แม่ค่ะแม่ทำอะไรอ่ะทำไมถึงเอาของเล่นที่จะมาขายอย่างนี้
หลบไปหลบไปอย่ามาบังหน้าร้านเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นของเล่น
นี่มันของเฌอแตมทางนั้นแม่ขายไม่ได้นะคะ
ทำไมจะขายไม่ได้ก็ชะตามีของเล่นเยอะไม่รู้จักเก็บแม่บอกให้เก็บก็ไม่สนใจแม่ก็ขายเลยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนสั่งซื้อออนไลน์มาอีกแล้วโอ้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  confirm โอนเงินเลยอ่ะชิ้นนี้ขายแล้ว
ขายตัวนี้ไม่ได้ค่ะแม่
ทำไมจะไม่ได้แม่เป็นคนซื้อแล้วชะตาไม่เก็บรักษาให้ดีแม่ก็จะขาย
แต่ตุ๊กตาตัวนี้มันมีความหมายกับเฌอแตมมากเลยนะคะ
ถ้ามีความหมายชะตาต้องรักษาให้ดีสิ
เอาไว้แม่ขายไม่ได้นะคะ อันนี้ผมก็รัก อันนั้นเฌอแตมก็รัก อันนี้เฌอแตมได้มาตั้งแต่เด็กๆ อันนี้ผมก็รัก อันนี้ผมก็รัก โหแม่เอาแอร์วิวเฌอแตมมาขายด้วยเหรอคะเนี่ย อันนี้เฌอแตมรักมากเลยเนี่ย แม่ดูนี่นะ แม่กล้าขายเหรอคะเนี่ย เล่นได้อ่ะ อุ้ย วิอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ แม่มันสนุกแล้วแม่ก็เอาไปขายแม่ไม่เสียดายเลยเหรอคะ
เอากลับมาขโมยของเหรอฮะนี่เอาไปกลับวางที่เราเลยเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วไม่เห็นของเอาไปวางเอาไปวางแม่จะขายให้หมด
อันนี้คือของของเฌอแตมค่ะแม่
เฌอแตมเมื่อกี้ตอนบอกให้เก็บบ้านเฌอแตมจำได้ไหมเฌอแตมวางผึ่งอ้าซ่าอยู่ในห้องไม่สนใจไม่ยอมเก็บบอกว่าเดี๋ยวก็จะเอาไปใช้
ก็นี่ไงคะยังใช้อยู่ แม่ฉันขอโทษนะคะฉันสำนึกผิดแล้วอยากไปขายเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เฌอแตมเก็บทั้งหมดที่แม่ขนออกมาขายเนี่ยกลับเข้าบ้านแล้วไปเอาเข้าที่ให้เรียบร้อยถ้าแม่เห็นว่ามันเรียบร้อยดีงามแม่ก็จะไม่ขายตกลงไหม
โหมันเยอะมากเลยนะคะแม่แม่ช่วยเฌอแตมนะ
ไม่ค่ะถ้าทำไม่ได้แม่ก็จะขายค่ะอ่ะตัดสินใจนะคะว่าจะเก็บหรือไม่เก็บค่ะแม่จะเข้าไปนั่งตากแอร์แล้วค่ะ
เก็บก็ได้ค่ะแม่ จัดเสร็จเรียบร้อยสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะแม่
ดีมากค่ะเฌอแตมเห็นไหมของเล่นนะพอเล่นเสร็จเก็บใส่เข้าที่มันก็จะเรียบร้อยเห็นไหมคะ
ค่ะ
น้องๆเนี่ยไม่โดนขายแล้วเอามาวางไว้หน้าบ้านสวยงาม
ค่ะ
มาดูนี่ครัวของเรานี่ถึงจะมีครัวมีกี่ครัวกี่บ้านเนี่ยพับเก็บวางให้มันเรียบร้อยบ้านก็จะโล่งถึงมีของเยอะแต่เก็บเข้าที่เรียบร้อยมันก็จะไม่ดูรกตา
ค่ะ
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะนี่พอมีพื้นที่อย่างเงี้ยเฌอแตมจะเล่นอะไรก็ได้มันก็ดูโล่งไม่ใช่แบบโล่งจนแม่เข้ามาแล้วแม่เดินไม่ได้อย่างนี้มันไม่โอเค
ค่ะ
แล้วตอนนี้ของเล่นบ้านเราอ่ะเยอะมากเกินไปแล้วนะคะทั้งของเล่นนะคะทั้งตุ๊กตานะคะแม่คิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะมาช่วยกันดูว่าเราจะเอาอะไรที่ไปบริจาคแบ่งให้น้องๆเด็กๆเล่นกันบ้างดีกว่าดีไหมคะ
ค่ะดีเลยค่ะแม่
งั้นวันนี้ภารกิจของเฌอแตมในการเก็บของเล่นก็เรียบร้อยแล้วเก่งมากค่ะลูก
ค่ะ ค่ะ
อือ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ